ครับ
ค่ะเป็น Amazing ลับแลค่ะ
ครับผม
ค่ะ อันนี้ไม่ใช่เวียงเจ้าเงาะละอีกเพลงนึงค่ะแล้วก็
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เตรียมที่จะสนุกสนานต่อกันได้เลย
ครับนำโดยคุณครูสุนทรครับคุณสุนทรมาเอาไปซิ่งลับแลครับคณะ ผู้แสดงหน่อยครับบนเวทีครับ
บอกครูสุนทรไว้เดี๋ยวเขาก็ไปหาคนมาช่วยเองอะ
แค่เป็นความผิดพลาดของพิธีกรเอง
ค่ะ
นะครับห้องน้ำ
ค่ะห้องน้ำอยู่ทางด้านขวามือของพิธีกรค่ะ
เดินไปเรียนเชิญเลยนะครับข้างหน้าเวทีเลยครับ ถ้าไม่ออกมาลำก็ปรบมือก็ได้ครับ
ไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวด้วยกันกับพี่ เมืองลับแลก็มีของดีๆเหมือนกัน น้ำ
แขกเขาบอกว่าอยากให้ผู้แสดงเนี่ยไปโค้ง
ค่ะ ไปโค้งขึ้นมารำด้วยกันเวทีเราพร้อมใช่ไหมคะ
ลำข้างล่างครับข้างล่าง
ข้างล่างได้เลยโอเคเดี๋ยวเราโชว์สักครึ่งเพลงก่อนค่ะ
ครับ
แล้วก็ลงไปด้านล่างนะคะไปโค้งแขกค่ะ
อีกรอบนึงรอบแรกนี่โชว์ก่อน
ค่ะรอบแรก
เมืองคุณเขาห้วยลำเนาเข้าป่า เล่าลือกันนานมาเมืองแม่ไม้ชายไม่มี หนุ่มน้อยนานหนึ่งนั้นหลงทางเข้ามาเมืองนี้ให้อยู่กินเป็นผัวเมีย
ช่วงรับชมการแสดงนะคะแล้วก็ ใครเตรียมตัวจะขึ้นก็สามารถเตรียมได้เลยนะคะก็จะขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรื่องของอาหารการกินเนาะตามซุ้มต่างๆนะคะนี่เรามีเป็นแบบชุดของฝากนะคะชื่อว่ากินมอนะคะมอนี่ก็คือภาษาทุ่งยาง เนาะแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันอีกเนาะคล้ายๆกัน กล่องละเท่าไหร่ก็
สวนทุเรียน
39 บาทค่ะ ฝากได้ในราคาไม่แพงแล้วก็ บรรจุภัณฑ์เนี่ยกิ๊บเก๋ยูเรกา <laughs> ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นถุงก็20 บาทนะคะนี่ราคาไม่แพงเลยค่ะเห็นกันว่าหนาแถวๆนั้นนะ นี่ ค่ะ
เขาบอกว่าอยากให้ผู้แสดงเนี่ยไปโค้งแขกผู้มีเกียรติมาลำด้วยได้ไหมไหวไหม ลำข้างล่างไม่ลำข้างบน จบเพลงแล้วก็เดี๋ยวขึ้นเพลงใหม่อีกรอบนะครับ
ค่ะร้านที่สองเป็นอาหารแบบโบราณเลยค่ะข้าวตอกตัดค่ะเผื่อใคร อาจจะติดใจเนาะก็มาอุดหนุนได้มี
เล่าลือกัน
มันม่วง นะคะแล้วก็นี่เขาเรียกอะไรก็ ของแข็งแห้งค่ะปกติเรากินของแข็งน้ำน้ำกะทิเนาะวันนี้มีของแข็งแห้งค่ะ ใครอยากรู้ว่าเป็นแบบไหนก็มาเดินดูได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีกระเพาะปลา มีผัดไทยค่ะ ราคา 20 บาท โอ้โห หาที่ไหนได้นี่หมอ20 บาท อ่ะ อันนี้ ถั่วต้มเนาะถั่วต้มเต็มเต็มเต็มเม็ดนะ ลิตรละ 20 บาท แล้วก็มีขนมปลาหวานหมออันนี้ก็ 35 บาทค่ะ เรามีขนม มีไข่เค็มทำเองสดๆเลยนะคะเราไม่ต้องไปถึงไข่เค็มไชยาแล้ววันนี้มาเจอไข่เค็มที่ทุ่งยั้ง นะโอ้มีตะกร้านี่หลากหลายเลย ผักสดๆนะคะ ค่ะ ก็ ผลไม้กล้วยไข่กล้วยหอม นะมะละกอนะกล้วยน้ำว้าหวีหนึ่งก็เริ่มต้นที่ 15 บาทเนาะ10 บาทมีมั้ง ผักเริ่มต้นที่ 5 บาท นี่ก็สามารถที่จะมาเลือกดูได้มะละกอนี่
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับตอนนี้ ผู้รำจะไปโคงแขกผู้มีเกียรติมารำหนึ่งรอบนะครับหนึ่งรอบ เดี๋ยวประมาณสัก